ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
คุณครูเขวิกา ปุณโณทก เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน เป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่อสมวงศ์ผัด และคุณแม่จรุนปุณโณทก มีพี่สาวหนึ่งคนคือนางทองลีปาสำลี มีน้องชายหนึ่งคนคือนายวรวิทย์ปุณโณทก
ปากกาหัวใจ
และน้องสาวหนึ่งคนคือนางสาวพนิสาปุณโณทก
เขียนชื่อครูไว้ บูชา จารึกพระคุณสูงค่า
คุณครูเขวิกาปุณโณทก
ผู้นำวิชาใหม่
สมรสกับนายนิวัฒน์แสงทอง เมื่อวันที่ สี่กุมภาพันธ์
เป็นศิษย์มีครู
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
จึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย
มีบุตรธิดาสองคนได้แก่
คุณครูชี้นำทางใจ
นางสาวเมสรัญญาแสงทอง
จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้
และนายณัฐดนัยแสงทอง ประวัติด้านการศึกษา
ภาพครูแสนดี
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้า
ยังติด
จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด
ตรึงที่ดวงใจ
โรงเรียนบ้านป่าแงะ
เป็นคนผู้มีแต่ให้
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้า
มีใจสู้งานเต็มที
จบมศสาม ที่โรงเรียนพานประภากร
่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี
อำเภอพาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรียนจบระดับปริญญาตรี
จับช็อกเขียนคุณความดี
วิทยาลัยครูเชียงราย เอกจิตวิทยาและการแนะแนว
จับมือชี้คุณธรรม
ประวัติการรับราชการ
ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี
วันที่ หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
พอใจ สิ่งที่ตน
ตำแหน่งอาจารย์สอง
เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์มีครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำ
โรงเรียนบ้านแม่ต๋ำ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย วันที่ หนึ่งกันยาย น พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนอนุบาลแม่สวย
ทุกการกระทำเรียนรู้
อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย
ปากกาหัวใจ
วันที่ หนึ่งมิถุนายน
เขียนชื่อครูไว้
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
บูชา บันทึกความดีสูงค่า
ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านป่าเส้า
นำมาเป็นแนวทางสู
อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียง้ราย
สังคมวุ่นวาย
วันที่ หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช
ขอส่งใจไม่ลืมความครู
สองพันห้าร้อยหกสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนป่าแงะวิทยา
ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู
โดยมาช่วยราชการเมื่อวันที่
ครูใน
หนึ่ง
ด
พฤศจิกายน
วงใจ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมอายุราชการทั้งหมด สี่สิบ ปี สาม เดือน เจ็ด วัน ครูดีที่เป็นต้นแบบในการทำงานของคุณครูเขวิกา ปุณโณทก คือคุณครูวรพินศรีโชติ อาจารย์สาม โรงเรียนบ้านแม่พุง ปัจจุบันท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ผลงานที่ภาคภูมิใจ
ปากกาหัวใจ
นั้นมีมากมาย
เขียนชื่อครูไว
ไม่สามารถเขียนบรร้ยายในพื้นที่นี้ได้ทั้งหมด
บูชา บันทึกความดีสูงค่า
ส่วนมาก มาจากการลงมือปฏิบัติ
นำมาเป็นแนวทางสู
และผลงานที่น่าภาคภูมิใจอี้กอย่างหนึ่ง คืออาจารย์สามเชิงประจักษ์
สังคมวุ่นวาย ขอส่งใจ
หลักในการทำงาน
มายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่
ผู้ใหญ่ดึง ผู้น้อยดัน คนเสมอกันสนับสนุน
ศิษย์เชิดชู ครู
คติพจน์ประจำตัว
ดวง
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใจ
ขอบคุณค่ะ